ครับก็สวัสดีครั้งนะครับ เทปนี้เราก็มาฟังเพลงกันต่อเลยนะครับ ก็เริ่มจากเพลง เพลงคนเศร้านะครับ ก็เป็นผลงานของคุณทวีพงษ์มณีนินนะครับ เพลงนี้ คุณธานินร้องเอาไว้นะครับ เพลงนี้ <coughs> ขอฝากเพลงเศร้า จากอุราเขียนขึ้นจากหยดน้ำตา กรีดมาจากขั้วหัวใจ อาจฟังไม่หวาน ไม่ชวนอารมณ์แจ่มใส เหมือนเพลงสวดในโบสถ์ใหญ่ พาหัวใจห่อเหี่ยววังเวง ขอฝากเพลงเศร้า ทั่วโลกา ที่ใจถูกคมเสน่หา ปักคาอกเลือดละเลง บทเรียนความรัก ต้องใช้หัวใจฝึกเอง ไม่มีผู้ใดสอนเก่ง เหมือนคนหลอกลวง สอนเรา ความสุขมีได้หลายอย่าง บางครั้งได้ร้องครางคราง หัวใจก็สุขเหลือเดา สุขที่ได้นึก ได้คิดถึงเกี่ยวกับเขา แล้วคอยสะอื้นเบาๆสงสารตัวเราเขาไม่ใหญ่ดี นี่แหละโลกกลมแกนเอียง พระพรหมช่างแต่งช่างเรียง ขีดทางให้เราอย่างนี้ อาจจะท่านเห็น หัวใจเราเป็นเหล็กดี ก็เลยให้โดนขยี้เพราะกลัวจะตายช้าไป ครับก็จบไปนะครับ ก็อีกเพลงหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ ผลงานของคุณทวีพงษ์เหมือนกันนะครับ ก็คุณธานินก็เป็นผู้ร้องนะครับเพลงนี้ ขออภัยหญิงมีน้ำใจทุกคน ที่เคยเผื่อแผ่กมล ช่วยคนหลงทางพลาดผิด แผลรักกลางอก บัดนี้หายแล้วสนิท เมฆหมอกคลุมชีวิตพาลอยพ้นจนลับเลือนไกล ครั้งหนึ่งใจ นี้เคยเหี้ยมเกรียมร้ายกาจด้วยความขุ่นแค้นอาฆาต ที่โดนรักลวงมองไม่ เหมือนคนตาบอดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เที่ยวหลอกพลานพลาใจคิดเอาแต่ได้ใส่ตัวเรื่อยมา เสียใจ ที่ก่อบาปเวรมหัน หลายหญิงต้องตรมจาบันสะอื้นสมสารนั่งกินน้ำตา สิบนิ้วนี้กราบลงแทบตาการดา ยกโทษคนโหดสักคราชาตินี้ชาติหน้าโปรดอย่าจองเวร คิดว่าเราต่างเคยร่วมเล่นละคร เรื่องราวขืนคมยอกย้อน ถึงตอนต้องจำใจเล่น ขอพรฉันหน่อยเถิดนะแก้วตาเนื้อเย็น วันนี้เพื่อนคนยากเข็น ขอเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสองเพลงนะครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในบรรยากาศนะครับ อยู่ในบรรยากาศเอ่อ เศร้าๆซึมๆยังไงไม่รู้นะครับโลกนี้ก็มี แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวที่พม่า ก็ผ่านมาสอง สองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็คนตายก็เยอะนะครับที่แผ่นที่เมืองไทยเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ก็ตึกถล่มลงมานะครับสามสิบชั้น ก็คนเราก็อย่างนี้แหละครับ ถึงคราว มีอันเป็นไปมันก็ต้องเป็น มันก็ต้อง มีอันเป็นไปนะครับมันห้ามกันไม่ได้นะครับเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ ก็อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับชายหน้าซึมนะครับ ก็ของคุณทวีพงษ์เหมือนกันนะครับเป็นผู้ประพันธ์ไว้คุณธานินก็เป็นผู้ร้องนะครับเพลงนี้ นี่ละลือโลกมนุษย์ คนซื่อที่สุด กลับเป็นคนน่าสงสาร น่าชื่นอกตรมระทมทุกข์ทรมานก็ยังยิ้มได้อ่อนหวานเพื่อความสำราญของใครหลายคน ให้เธอแล้วทั้งชีวิต ถึงเธอพลั้งผิด ไม่เคยนึกเกลียดสักคน เฝ้าคอยห่วงหาลับตายิ่งพากังวล ถ้าเธอหิวจัดขัดสน อยากกินเนื้อคนฉันพร้อมยอมพลี แต่วันนี้เธอคงไม่มีเวลา มาคิดถึงคุณค่า แห่งความจงรักภักดี เธอคงจะลืมชายหน้าซึม คนนี้ คนที่ร้อยวันพันปี รักเธอไม่มีแคลนครอน หากวันไหนเธอมีโชค มนุษย์ทั้งโลกคงร่วมยินดีสลอน แต่ถ้าวันไหนน้ำตาไหลเปื้อนแก้มอ่อน ขอเธอเว้นที่บนหมอน ให้ฉันหนุนนอนทุกร้อนด้วยคน ครับก็จบไปนะครับ ก็มาฟังเพลงที่คุณสุเทพร้องเอาไว้นะครับ สุดพรรณนานะครับ ก็เป็นผลงานจากคุณศักดิ์เกิดสิรินะครับ เพลงนี้ เธอโสภาเหมือนนางสวรรค์ งามเย้ยจันทร์วันเพ็ญเด่นดวง เธอโสภาดังมาจากแมนสวง พุ่มพวงเจ้านี้งามจนสุดพรรณนา เธอพลิงพราวสกาวแจ่มใส เธอใช้ไหลเหมือนนางจากฟ้า งามเหมือนดาววับวาวอยู่เวหา ขวัญตาเจ้านี้งามดังดุจเทพี สวดทรงงามเหมือนเทพอัปสร เยื้องยางจรดังราชสี เนตรคมวาวเหมือนดังเพชรมณี สุดที่พี่จะชมน้องนาง เธอโสภางามตาเชิดชม งามหน้าลมไม่มีจืดจาง เจอหน้ามนทุกคนต้องตาค้าง น้องนางเจ้านี้งามจนสุดพรรณนา โอ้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 เยเย เธอโสภา ดังมาจากแมนสวง โอ้โอ้โอ้โอเยเย งามหน้าลมไม่มีจืดจาง เจอหน้ามนทุกคนต้องตาค้าง น้องนางเจ้านี้งามจนสุดพรรณนา เจ้านี้งามจนสุดพรรณนา ครับก็อีกหนึ่งบทเพลงนะครับแม่ยอดสร้อยนะครับ ก็คุณสุเทพก็ลองเอาไว้นะครับเพลงนี้ ก็คุณสง่าอารัมพลีเป็นผู้ ประพันธ์นะครับ นางเอ๋ยนางน้อยยอดสร้อยสุดเสน่หา เจ้างามเลิศฟ้าล้ำค่าเหนือกว่าหญิงใดเพียงหนึ่งนงนุชสุดรักปักใจ สุดอาลัย ยอดสร้อย น้องจุติจากสวรรค์ เหมือนเทพสร้างสรรค์ปั้นโฉมใช้ไหลถึงองค์เทพไทยแม่อิศวรนารายณ์หากได้ยน คงลงพะวงใจหนัก แช่มเอ๋ยแช่มช้อย ยอดสร้อยสุดที่รัก พี่ปองผ่องพัก เหมือนปลารักห่วงวารีฟ้ารุ่งอุสารักโฉมสุรี เช่นกับพี่รักแม่ยอดสร้อยเอ๋ย ครับก็ มาฟังเพลงที่คุณก้าน ร้องเอาไว้นะครับคุณก้านแก้วสุพรรณนะครับ ดาวจรัสแสงนะครับก็เป็นผลงานจากคุณชุมพลอาบทิพย์นะครับเพลงนี้ ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่น ใครใครเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง เจ้าสกะเจ้าเป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่แลมอง ดาวเอ๋ยก่อนนั้นเจ้ายังไรค่า ใครใครก็ไม่นำพระไม่เลิศเลอกว่าแสงดาวเรืองรอง เจ้าสกาวจึงมีคนเฝ้าคอยมอง อยู่เด่นเหมือนดาวทองสักวันจะมองวิญญา ก่อนนั้นเจ้าคิดถึงบ้างหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นดาวใครเขาส่งเจ้าเข้ามา เฝ้าอุ้มชูจนเจ้าได้เป็นดารามีแสงมีค่า พอได้เวลาก็เคลื่อนคล้อย ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งขว้าง ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า วันใดเจ็บปวดรวดร้าวตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย เฝ้ารอซับ น้ำตาดาวที่หลั่งย้อย หากแม้นดาวลอยใช่ลอยจากฟ้าลับไป ครับก็จบไปนะครับก็กับคุณชลินอีกหนึ่งบทเพลงนะครับที่ขับร้องเอาไว้นะครับหยาดรุ้งนะครับ ก็เป็นผลงานของคุณชาลีกับคุณประสิทธิ์นะครับเพลงนี้ หยาดรุ้งงามราวดวงดาวรุ่งจิต รุ่งความโสภิต รุ่งชีวิตชายแม้เงา ดวงตาคมซึ้งซึ้งดังเพชรวาวช่างงามอาคราวหยาดรุ้งราวหยดน้ำริน หยาดรุ้งคนดีปราณีพี่หน่อยอย่าลอยสูงนัก พี่ปองรักยอดยุพิน ลมครวญคำหวานเสียงทานระริน คร่ำครวญทวิน ว่ารักยุพินเช่น กัน เธอหอมความดีเป็นที่คละคลุ้ง ประหนึ่งสายรุ้งรุ่งดวงชีวัน ยามยิ้มแย้มยวน ชวนให้ชายฝันสยบใจนั้นรักเหลือคณา หยาดรุ้งงาม ราวดวงดาวกระจ่าง รุ่งดังน้ำค้างที่ยังค้างตามพฤกษา เธอคือความหวังฝังใจทุกครา พี่ครวญไฟหา พี่รักบูชาหยาดรุ้ง ครับก็มาที่ผลงานเพลงของคุณพยงมุกดานะครับเด็ดดอกรักนะครับคุณชลินก็เป็นผู้ขับร้องนะครับเพลงนี้ อย่าโศกไปเลยอย่าเศร้าไปเลยเมื่อเคยรักกันความรักต้องแปลเปลี่ยนผันเหมือนความฝันที่แปลเปลี่ยนไป ร่วมคู่ครองกันไม่เนิ่นนานวันต้องพลันช้ำใจถึงรักมากแท้แค่ไหน อย่าฝันใฝ่ยังยืนจีรัง เกิดจากกรรมเวรสุดแต่กฎเกณฑ์ลิขิตชะตาเป็นคู่สู่สมสร้างมาสูงสุดฟ้าต่ำจนยาบัง เมื่อรักมั่นจริงผ่านสิ่งลวงใจหากใครคิดชัง รักแท้จับจุงมุ่งหวังถึงจนก็ยังหวังความรื่นรม เด็ดดอกรักรวมตนคนละกิ่ง ไม่รักจริงจึงเจิดจางเหมือนมางคู่ชม แรกรักกันมิเคยไหวหวั่นพลันคำติชม เบื่อรักเหลือคม อ่างดินฟ้าห่างไกล ตัดขาดไมตรีสุดสิ้นกันทีเถิดความระทม เมื่อคิดมีคู่สู่สมขอเด็ดดมดอกรักร่วมใจ จับกิ่งเดียวกันเด็ดดอกเดียวกันมันในหรือไทย ถึงทุกข์สุขแท้แค่ไหนขอฝากใจแก่คนรักจริง ครับต่อไปก็เป็นผลงานเพลงจากคุณสไลไกรเลิศนะครับไม่เคยคิดเลยนะครับ ก็คุณสุเทพก็เป็นผู้ร้องนะครับเพลงนี้ ไม่เคยคิดเลยมิเคยเมินสวาทยอดชู หากเธออย่างรู้คิด นึกดูควรอภัยกันบ้าง ใจฉันจำทนหม่นหมางความรักลอยไปและห่าง โอ้อับปางฉันมองหมดทางทนฝืน ไม่เคยคิดเลยรักเอ่ยยังประหลาดใจฉัน ไม่เคยใฝ่ฝันรักกันอย่างสุขใจ ร่มรื่น ความรักมีกรรมสู้ฝืนไฉนเธอกลายเป็นอื่นไม่ยังยืนน้ำตาต้องกลืนตกใน รักเหมือนฝัน รักกันลวงเล่น นี่เป็นเพราะเวรก่อเกณฑ์ไฉน รักแสนหวานนี่นานเท่าไร เธอเชื่อบ้างไหม ว่าใจฉันอาวรณ์ ไม่เคยคิดเลยไม่เคยเมินสวาทยอดชู ไม่เคยอยากรู้นึกดูเธอเปลี่ยนใจ ไปก่อน ความหลังยังคอยหลอกหลอนสวรรค์คืนเดียววันก่อน โอ้อาวรณ์รักมาตัดรอนห่างเอ่ย รักเหมือนฝัน รักกันลวงเล่น นี่เป็นเพราะเวรก่อเกณฑ์ไฉน รักแสนหวานนี่นานเท่าไร เธอเชื่อบ้างไหม ว่าใจฉันอาวรณ์ไม่เคยคิดเลยไม่เคยเมินสวาทยอดชู ไม่เคยอยากรู้นึกดูเธอเปลี่ยนใจ ไปก่อน ความหลังยังคอยหลอกหลอนสวรรค์คืนเดียววันก่อนโอ้อาวรณ์รักมาตัดรอนห่างเอ่ย ครับ ต่อไปก็มาที่ผลงานของคุณมนัสปิติสารนะครับ เพลงนี้ก็แต่งให้คุณธนงศักดิ์ร้องนะครับขาดคุณคงไม่ถึงตายนะครับชื่อเพลง เพราะผมต่ำกว่าคุณใช่ไหม จึงช้ำใจอยู่ตลอดมา ได้ฟัง แต่คำที่บาดอุราคุณเสกสรรมาว่า มุ่งพลาพลานใจ มองเห็นภาพตามซ้ำศักดิ์ศรี ลืมวาจีที่เคยให้ไว้ เกียรติคุณรู้ก็ดูผมต่ำเกินไป เมื่อคิดจะตัดเยื่อใย ทำไมต้องประนามผม ผม รู้ตัวเหมือนกัน ว่าตัวผมนั้นขาดความเหมาะสม เมื่อคุณสิ้นรักภักดีทำผมอย่างมีบาดใจระบม คมคืนใจถึงผมต่ำก็เพียงสักชั้น ใจผมนั้นมิเคยยากไร ขาดรักตัวผมคงไม่ขาดใจ ขาดคุณผมคงจะไม่ ถึงตายหรอกคุณ ผม รู้ตัวเหมือนกัน ว่าตัวผมนั้นขาดความเหมาะสม เมื่อคุณสิ้นรักภักดีทำผมยังมีบาดใจระบม คมคืนใจถึงผมต่ำก็เพียงสักชั้น ใจผมนั้นมิเคยยากไร้ ขาดรักตัวผมคงไม่ขาดใจ ขาดคุณผมคงจะไม่ ถึงตายหรอกคุณ ครับก็มาที่ผลงานครูไพบูลย์นะครับ ขวัญใจคนจนนะครับเพลงนี้ก็ร้องกันหลายคนนะครับ ก็คุณสุเทพคุณคุณอะไรอะที่ร้องก่อนคุณปีชาหรือไงเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ร้องกันหลายคนนะครับเพลงนี้ สุดท้ายนี้ก็คุณพนมนพรก็เอามาร้องนะครับเพลงนี้ จอมใจของคนจนจนเช่นฉัน ช่างงามโสภาผ่องพันทำไมใจฉันจึงฝันถึงเธอ ยามนิทราแนบหมอนฉันนอนละเมอติดตามเรียกนามของเธอตื่นเผลอว่าเธอแอบอิง เทวีฉันเอ่ยเพียงเคยพูดกัน โซ่ทองคล้องใจผูกพันเป็นจอมใจขวัญจนฉันรักจริง ดังสำเนียงกระซิบน้ำทิพย์แม่ปิง หลั่งไหลจากใจยอดหญิง เป็นมิ่งขวัญใจคนจน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยพับหลับไหล ฝันถึงจอมใจฉันสุขใน กมล สร้างสรรค์สวรรค์ประสาจนวิมานรักเรามีสองคน เป็นความสุขล้นฉันมีจอมใจ ดวงใจฉันมีเทวีสวรรค์ ยากจนก้มหน้าฝ่าฟันพาดวงใจฉันลอยฝันแสนไกล มีรักเดียวเหนี่ยวโน้มประโลมหัวใจ เธอทูลบูชารักไว้ขอให้รักนิรันดร ครับ มาที่เพลงน้องนางบ้านนานะครับผลงานของครูไพบูลย์นะครับก็ เพลงนี้ก็ร้องกันก็คุณสมยศก็ร้องแล้วก็คุณปองปิดานะครับ โฉมเอ๋ยสะอางแม่นางทองทุ่ง โสภายิ่งกว่านางกรุงไม้มุ่งยนโฉมน้อง นาง บ้านนาอย่างนี้แม่ยังโสภีสร่างเอมอิ่มปลางดังนางฟ้า ลอยมาอวดโฉมลาวัน สวยเอ๋ยรวงทองหน้ามองลิบลิ่วเห็นแนวก่อไผ่เป็นทิว ลิบลิ่วสดสี อัมพัน ใกล้จะเป่าร้องข้าวรวงสีทองไกลปัน มือแม่นางเบาบางนั้น กำเคียวเกี่ยวข้าวในนา ใบข้าวคมเรียวเกี่ยวแก้มเป็นรอยเลือดย้อยนวลปราง ยิ่งงามไม่สางประทับใจข้า นางนองบ้านนาโสภาลำเลิศเสียทีแม่เกิดห่างไกลคนปอง หอมเอ๋ยมาลัยทั่วไหนแควนลาหอมเดียวไม่เหนียวใจหนาวเหมือนกลิ่นสาบสาวเนื้อทอง ใครเอาความรักพี่เป็นเหมือนกำแพงปอง ลมประลองประคองควัน รำพันแอบน้องบ้านนา ครับต่อไปก็เป็นเพลงเทวีนะครับเพลงนี้คุณทูลทองใจเป็นผู้ร้องนะครับ ก็เป็นผลงานของคุณสัมพันธ์กับครูมงคลนะครับ เทวี ชมเทวีงามกว่าองค์อุมา สุดจะหาคำเปรียบเลยสุดเฉลยคำเปรียบชมสุดจะสมคำชมได้ เทวี ผิวนารีงามผ่องนวลละไม จิตหวั่นไหวคราใกล้กันกลิ่นชวนฝันพาสุขใจ อยากเคลียร์ใครไม่สางสา หากองค์อีสวน พบแล้วรันจวนคร่ำครวญลืมองค์อุมา จะพลันวางนางเคียงข้างอุรา มอบชีวาแด่เทวีไม่มีมัง เทวี ราวฤดีหอมอบอวนนวลปราง กลิ่นไม่จางชายชื่นชม อยากจะสมใจผูกพันจิตวันวันจิต กระสันมันอุรา เทวี ราวฤดีหอมอบอวนนวลปราง กลิ่นไม่จางชายชื่นชมอยากจะสมใจผูกพันจิตกระสันมันอุรา ลงรูปโฉมเทวี รักลำหาเทวี พี่ไม่มี หัวใจรักใครอีกเลย